กาลิโอ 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 โอเค อดอีกแล้ว ขอเฮอโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย ต้องมี skin นี้ว่ะ ซื้อทัน โอเค มา ได้ตัวเทพละ อ๋อ มาแล้วได้ตัว main ตัว main skin เท่ขนาดนี้ ใครจะอดใจไหวล่ะครับ ถ้าอยากเท่แบบผมก็อย่าลืมนะครับ Codashop นะครับ แงวแงวปล่อยแก๊สปล่อยแก๊ส เอาดมแก๊สดมแก๊ส ดมแก๊ส แค่นี้ก็หาแล้วอะ ก็เอาดิอยากให้ยกก็ยกเอามาดิ โชก โชก โชกเอาดิ วิธีเล่น Singed นะครับ มันต้องแบบ ให้ผ่านช่วง 5 นาทีไปก่อน เวลาเราเอา rune ในนั่นมา rune 5 นาทีแล้วเราจะได้ MR กับ Armor นะครับ ช่วงนั้นเราค่อยเล่น คือตอนนี้ก็คือแบบ ฮาๆไปอะเล่นแบบป่วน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  โยกไป โอ้ยดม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  ต่อยมาดิ ต่อยไปละ จะต่อยไปละ เอาโซโล่นะ โซโล่นะแบบเนี้ย อ้าว เอาดมดมเข้าไป ดมเข้าไป <laughs> โอ้ย โอ้ย มาเยอะเกิน เฮ้ยเอาดิลิง เอาดิ เอาเวจี สั่งสอน ตกนรกหมกไหมเอาเวจี มาแกล้งผมจะต้องโดนอย่างนั้นแหละเฮ้ย ไม่เอาแบบนี้ดิ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อ ดมดมแก๊สดมแก๊ส วิ่งนำหน้า วิ่งนำหน้าครับ เจอวิ่งนำหน้าไป โอ้โห no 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 อย่าทำผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยติด ติด <laughs> ติดกาว กาวดักหนูครับ อันนี้เขาเรียกว่ากาวดักหนู เจอกาวดักหนูผมไป ออกบูครับ มา ถึงเวลาป่วนละ ถึงเวลาโอละเวงละ มาและจ้า นี่ ถึงเวลาโอละเวงแล้วจ้า มาแล้วจ้านายจ๋า นี่วางกาวดักหนูไปที แค่วางเอา assist นะ นี่แค่วางเอา assist นะ โดดมา โดดมาเจอกาวดักหนูนะครับ โดดมาเจอกาวดักหนูนะครับเตือนแล้วนะ ผมเตือนคุณแล้วนะ มาดิวิ่งแข่งกัน กดแฟดไปนี่แฟดไปแฟดไป <laughs> เอาเจอกาวดักหนูนะ เจอกาวดักหนูนะยกกลับมา เบเบ้ come on come on come on เบเบ้ come on เบเบ้ ได้เรื่องได้เรื่อง เอาตัวตัวไหมล่ะมา ตัวตัวแบบ กาวอ่ะ อุ้ยไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ ยกไปทีเราวิ่งหลอกอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งเอ้ยไม่เอาแบบนี้โอ้ โอ้โห โดนลุมอ่ะ ไหนตะกี้ใครเก่า กดแล้วตีครับ กาวดักหนูไปทีไม่ต้องไปไหนครับคาตาไม่ต้องโดด ไม่ต้องโดดแล้วก็ ทาไปตาสุดยอดเป็นไงเป็นไงล็อกเก็ตแล้วดื้อล็อกเก็ตแล้วยก แล้วก็ดมกาวไปน้อง ดมกลิ่นควัน โดนรังสีพี่ไปน้อง เอาไปไหนอย่าทำเพื่อนผม อย่าทำเพื่อนผม อย่าทำเพื่อนผม ทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมได้ไหม อุ้ยไม่เอาแบบนี้ดิมันเยอะไป อะไร จริงๆเวลาเกมนำอ่ะต้องแบบเดินไปตัด creep เลยนะถ้าเล่นแบบนี้ไม่ค่อยดี แบบรอ wave เข้าเลนอ่ะไม่ค่อยดี ต้องเดินตัด creep คือเล่นยังไงก็ได้แบบเดินตัด creep อย่างเดียว ให้ creep เราเข้าป้อมอีกฝ่ายตลอด เอาก้าวหลังหนูครับ ยกครับแบบนั้นยกครับ ยกแล้วตายเลยครับอย่าเผลอ อย่าเผลอ อย่าเผลอนะครับ double kill ไปแบบงงๆครับ อย่าเผลอครับ เอาซาย่าขี้เผลอเป็นไงสไลด์ไปยก สไลด์ไปยก <laughs> โอ้ ไปไหนไม่ต้องไปไหนไม่ต้องแฟดโดนกาวไปน้อง สไลด์ไปยกอ่ะแบบมันลื่นอ่ะ มันลื่นเซิร์ฟสเก็ตอ่ะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลย ว้าวว้าวว้าว ว้าว สไลด์ ยก ยกกลับมา กด ulti โชว์ความถึกไปที เล่นป่วน เล่นป่วนในบ้าน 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 เพื่ออะไร มันร้อยเหรอ มันร้อยแล้วด้าวอ่ะ หัดร้อยเหรอน้องบ้าว ไปได้ ไปได้อ่ะ อุ้ยเอาเหรอ ก็ดักหน้าครับสเก็ตน้ำแข็งครับ ไม่จำเป็นต้อง auto attack ด้วยซ้ำ เป็นไงครับ เป็นไงยืน act ยืน act อย่างเดียว ยืน act อย่างเดียวพอครับไม่จำเป็นต้องใช้หมัด เจอเด็กพ่นสีไปหน่อย ยังไง ตรงนั้น ถือว่าสวยงามอยู่ ปุ๊บ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนใครเก้าใครเก้า ใครเก้า กดอันตีไปปุ๊บ ยกในมุมมืด ยกมา come on ไปไหน วางกาวครับ ติดตามเป็นเงา ติดตามเป็นเงา ล้อหลอก อ่ะ กดบาเรียเล่นๆ เฮ้เป็นไงพ่นสีเอาไว้ เอาโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะอุ้ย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  ยกกลับมา จะไปไหนจะไปไหนหืม มาแล้ว มารอไหมฮะเพื่อน สเต็ปดูสเต็ปด้วย นี่ดูสเต็ปด้วยเป็นไง นี่เดินไปให้ตีเลย เขาเรียกว่าเดินให้ตีครับแบบนี้สเต็ปเดินไปให้ตี กระจายกิน กระจายกิน ยกไปที กระจายกินต่อ ต่อยทีนึงต่อยทีนึง สไลด์ไปยกเป็นไงยกกับหลังแล้วตายเลย เอาเรื่องตัวนี้ ตั้งแต่ได้ skin มาเนี่ย ตัวนี้นี่มาแล้วบอกเลย วันนี้